เดี๋ยวเราจะมา ผัดกะเพราลูกชิ้นเนื้อกับ ปลาเส้นนะฮะ ของแท้แน่นอนแซ่บไปเดี๋ยวเราลุยผัดกันเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยครับผมนี่ ใส่น้ำมันเสร็จ เราก็มาใส่ กระเทียมพริกเราลงไปเลยครับ นี่ นี่อย่างนี้เลย มาคั่วกันเลยครับ คั่วให้หอมก่อนครับ คั่วก่อนโอเคครับ แล้วเราก็มาใส่ลูกชิ้นเนื้อกับปลาเส้นลงไปเลยครับ นี่ ก็ น้ำคั่วพริกลงไป นี่เลยครับ แล้วก็มาผัด นี่ ผัดให้หอมเลยครับ เฮ้ย ปรุงรสด้วย แซ่บมากใส่น้อยใส่น้อยแซ่บมาก น้ำปลา น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็ผัดไม่ได้ครับ หอย นางรม นี่ เพื่อความ หอม นี่ครับ นี่ แล้วก็มาครับ ต่อไปก็ ขาดไม่ได้นี่คือใบกะเพรา เพื่อความหอมนะครับไปลุยจวด เดี๋ยวใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ เด็ดใบลงไปเลย ใส่แม่งทั้ง ก้านอ่ะใบกะเพราอ่ะหอม โอ้ย ยิ่งฉุนยิ่งอร่อย นี่เลยกะเพราใส่เพลินปูนไปเลยครับ จามครับตากล้องกระจามครับใส่ใบกะเพราไปเลย โอ้ยโอ้ย นี่ครับแล้วก็โคเลงโคเลงเลยครับนี่ นี่เลยครับสีสันครับ ดูครับตากล้องใกล้ๆเลยครับอือหือ นี่ครับ ผัดกะเพราลูกชิ้นเนื้อของเรา แซ่บ นี่ กะเพราเน้นๆ เป็นไงครับนี่ ชิมก่อน อือหือสุดยอด โอเคครับอืม